วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
หมออ้อยดูด้านบนเนาะแต่มาจะไปด้านล่างอย่าให้เหลือเนาะ
เราร่วมกันมาเจริญกุศล
ได้เจ้าค่ะได้
เจริญพรเจริญพร
ในกฐินทานนะคะนี่ค่ะ ผ้าไตรจีวรนะคะทั้งหลายที่เรานั้นร่วมกันเจริญกุศลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ขณะนี้เครื่องสักการะนะคะก็ได้อัญเชิญไปเกือบหมดแล้วนะคะก็ขอเราทั้งหลายจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น โดยทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ
ลองก่อนก็ได้ลูกไหวไหมลูก
ค่ะ
ไหวไหมถ้าเจอใครก็แบ่งให้เขาถือได้นะ
ค่ะอ่ะนี่ค่ะ นี่น้องแพรวผู้จัดการบริหารดูแล นะคะ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ภิกษุค่ะ ค่ะ ท่านเจ้าอาวาสค่ะ ท่านเจ้าอาวาสค่ะ ค่ะ นี้ส่วนแห่งกุศลทั้งสิ้นที่ทุกท่านควรจะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ นี้อีกชุดหนึ่ง หมู่สงฆ์ค่ะ